ชูมือขึ้นออกไงมา ชูมือขึ้นบกไปมา ชูมือขึ้นบกไป
กางแขนขึ้นเลยลง
มา ชูมือขึ้นบกไป
ได้แค่อันเหรอคะ ได้
ชูมือขึ้นบกไปมาชูมือขึ้นบกไปมาชูมือขึ้นบกไปมา มันจะร้องเพลงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไหนร้องยังไงคะ
กางแขนเมืองไหนดู แค่นี้เหรอ
ร้องได้แค่นี้เหรอคะ ลืมเหรอคะ ใช่ไหมลืมใช่ไหมคะ
ลืม กางแขนขึ้นเหลือลงกางแขนขึ้นเหลือตาย
อ่า พับแขนมือแตะไหล่
กางแขนมือแตะไหล่
อ่ะ ใช่เหรอคะ ยายก็จำไม่ได้นะคะ
บกมือมือแตะไหล่
ร้องผิดและขำ จำเนื้อไม่ได้นี่นา
กางแขนมือแตะไหล่
อ้าว กางแขนขึ้นเลยลง
กางแขนมือแตะไหล่
ชูมือตรงหมุนไปรอบตัว
ชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว
กะ ยายก็จำไม่ได้แล้ว
คอยดูนี่สิคะ มันจะร้องเพลงอะไร กางแขนมือแตะไหล่ กางแขนมือแตะไหล่